ไม่ต้องสนใจสงสัยอีกแล้ว เพราะการเมืองในระบอบประชาธิปไตยไม่มีทางลัด อยากจะได้อำนาจทางการเมืองต้องมากราบขอพี่น้องประชาชน สมัยก่อนกราบทีเดียวได้เป็นสสได้เป็นรัฐบาลเดี๋ยวนี้ต้องทำอย่างนายกทักษิณสัญญาแล้วต้องทำให้ได้ เอาการพิสูจน์เข้ามาเป็นเครื่องวัดใจ ให้การเวลาพิสูจน์คนเหมือน ให้รู้ไปเลยว่าเดิมทีก็อยู่เคียงข้างอีกวันหนึ่งเกิดเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นงูเห่าปากห้อยเสียแล้ว โน้นทีทางนี้ที ในที่สุดประชาชนก็จะไล่ไปขึ้นเกวียนเทียมควายเล่มเดียวกันนั่นแหละ วันนี้คนที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่อำมาตยา ไม่ใช่นักปราชญ์ราชบัณฑิต แต่เป็นพี่น้องประชาชนที่ตื่นจากหลับและเป็นโรคตาสว่าง นั่นคือคนฉลาดที่สุดของแผ่นดินนี้ และทุกแผ่นดินที่เป็นประชาธิปไตย พี่น้องอย่าไปเอา ปริญญาบัตรมาวัดนะครับ นั่งในที่นี้บางท่านจบปริญญาเอก บางท่านเป็นอาจารย์นักวิชาการ บางท่านไม่จบแม้กระทั่งป.4 แต่มานั่งอยู่ที่นี่อย่างหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์อย่างคนเสมอภาคเท่าเทียมกันเพราะรู้ทันอำมาตย์เท่าเท่ากันแล้วในวันนี้ ไม่มีความแตกต่างครับ เพราะนั้นประชาธิปไตยไม่ได้เริ่มจากบ้านแถวสุขุมวิท ไม่ได้เริ่ม แถวสิ่งที่เป็นพื้นที่อภิสิทธิชนที่ไหน แต่เกิดขึ้นจากทุกที่ที่ประชาชนมารวมตัวกันและบอกว่าจะไม่ยอมให้มือตีนที่ไหนมาบงการอีกต่อไปในทิศทางของประเทศ ที่นั่นแหละครับประชาธิปไตย ที่นายกทักษิณท่านเล่าคืนนี้ ผมอยากเน้นย้ำนะครับว่า ท่านพูดว่าไม่ได้เล่าด้วยความโกรธ ไม่ใช่ว่าน็อตหลุดน็อตหลวม แต่ ด้วยสายตา ที่เยือกเย็น มีความสามารถในการควบคุมตนเอง ควบคุมสติและอารมณ์ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องเล่าตามข้อเท็จจริงว่าในเมืองไทยนั้นมันมีเหลือบฝูงใหญ่ที่เรียกว่าอมาตยาธิปไตยอยู่ตรงไหนบ้างต้องเล่าสู่กันฟัง เพราะฉะนั้น ใครก็ตาม ที่คิด จะขึ้นไปอยู่เหนือประชาชน ทั้งที่ไม่ใช่ คนที่ ได้รับการยกจากประชาชนขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราไม่ว่ากัน แต่คนที่ประชาชนไม่ได้ยก แล้วก็ยกตัวเองขึ้น โดยการทำลายรัฐบาลประชาธิปไตยนั้น ต่อให้เป็นพลเอกมันก็เป็นขุนนางชั่ว ต่อให้ ชั่ว และต่อให้เป็นองคมนตรีก็องคมนตรีชั่ว ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันระดับสูง แต่เป็นเรื่องของคนที่เห่อเหิมทะเยอทะยาน ไม่สามารถจะยอมรับหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตย ที่ประชาชนเป็นเสียงสวรรค์ที่หยิบยื่นอำนาจให้จึงต้องใช้วิธีการฆ่าตัดตอนพรากคนที่เขารักพรากคนที่เขาผูกพันไปจากเขาเพื่อตัวจะได้มาแทนแล้วก็อยู่ไม่ได้ เอาละครับพี่น้อง วันนี้เราได้ฟังความจริงวันนี้ภาคพิเศษ วันนี้ไม่ใช่การเล่าของท่านวีระสสจตุพรคุณณัฐวุฒิหรือคุณก่อแก้ว แต่เป็นการเล่าของเจ้าสำนักความจริงที่เก็บอยู่ในใจเองเลยคือนายกทักษิณชินวัตร และแม้จะเจ็บอกเจ็บใจ แม้จะมีความน้อยอกน้อยใจตามประสาปุถุชน พี่น้องสังเกตไหมครับว่ายังอุตส่าห์บอกเราว่าคราวหน้าพบกันที่กรุงเทพวันที่ 26 มีนานั้นจะพูดเรื่องอะไรครับจะพูดเรื่องทางออกประเทศไทยจนถึงขณะนี้ยังห่วงประเทศมากกว่าตัวเอง นี่แหละครับ ขอให้สำนึกรับรู้กันไว้ ว่ามันได้เกิดสัญญาประชาคม มันได้เกิดพันธะหัวใจ ระหว่างผู้นำในระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเขายอมรับกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเขาบวกกันแล้วเขารวมกันแล้วเขาเป็นหัวใจดวงเดียวกันแล้วใครไม่อยู่ในดวงนี้ส่วนเกินทั้งนั้น และฝากสุดท้าย กับรัฐบาลอภิสิทธิ์ นายเทพเทือก และใครต่อใครที่กำลังทนงตัวเอง ว่ามีพละกำลังทางการเมืองเข้มแข็ง ผมได้อ่านกลอนที่แต่งเองไปตอนต้นจะจบด้วยกลอนเก่าที่สุดซึ่งพี่น้องก็ท่องได้ขึ้นใจเอาไว้ให้อภิสิทธิ์และพลพรรคข้าทาสอำมาตย์นั้นไว้ท่องก่อนนอนว่า เมื่อบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ พอบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน พอบุญสูงหมูหมากลายเป็นคน พอบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ขอบคุณมากครับ
ครับ จักรภพ เพ็ญแขครับพี่น้องครับ